สวัสดีครับ วันนี้พามาย่านมาบุญครองนะครับ แหล่งของวัยรุ่น สมัยผมเป็นวัยรุ่นผมก็มาแถวนี้เหมือนกันครับ มาดูฟุตบอลสนามจุ๊บนะครับ เสร็จก็ดึกๆก็นั่งหน้าสยาม แต่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ เพื่อนๆครับ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับ ก็จะรู้ว่าไปเปลี่ยนแปลงไปมากอะครับ อันนี้ ออกมาจากมาบุญครองนะครับ เอ็ม บี เค Center นะครับ อันนี้ก็ บันไดเลื่อนออกจากมาบุญครองเช่นกันครับ โอ้ อากาศเย็นสบาย แอร์ครับ เมืองไทยนี่มีความสะอาดตามากเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ชั้นติดถนนนะครับ เป็นชั้นสอง เหมือนเป็นสะพานสกายวอล์กอะครับ บริเวณหน้ามาบุญครองครับ อ่า ผมจะพาถ่ายไปรอบๆบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็นานๆก็จะเข้ามาในตัวเมืองสักทีครับ ก็เหมือนคนต่างจังหวัดเช่นกันนะครับ ตรงไหนสวยก็จะถ่ายให้ดู อันนี้เป็นแหล่งวัยรุ่นนะครับ ยุคสมัยนี้เนี่ยครับ เห็นไหม น้องๆน่ารักเชียวครับ ว้าว เขาต้องมีกิจกรรมอะไรสักอย่างแน่ๆเลยครับ จอโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆนะครับ โฆษณา ว้าว พี่ผู้หญิงเขาถ่ายรูปให้พี่ผู้ชายแล้วเขาก็ลุกเดินไม่ได้ เพราะว่าเขานั่งถ่ายครับ อันนี้คือเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งของกรุงเทพมหานครเลยนะครับ แบงคอก เพื่อนๆชาวต่างชาติเวลามาเที่ยวเมืองไทยอ่ะชอบถ่ายรูป background ที่มีรูปตรงนี้ครับ แบงคอก อันฝั่งนู้นมาจาก อ่า จุฬานะครับ หลายๆท่านนะครับ หลายๆคนก็มาเช็คอินบริเวณนี้ครับ ดูไว้นะครับ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมคิดว่าอีกไม่กี่ปีก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและน่าจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ประเทศไทยเรา สวยไหมครับ ฝั่งโน้นนะครับ เมื่อก่อนเป็นสยามเซ็นเตอร์นะครับ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ แปดสิบ มานั่งหน้าบันไดครับ รอคุณอุ๊บวิริยะมาเป็นแมวมองชักนำเข้าวงการนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทุกคนสามารถพรีเซนต์เป็นดาราด้วยตัวเองได้ใช่ไหม เด็กๆ เห็นความงามไหมครับ อันนี้สาวๆแต่งหน้าแล้วก็รอถ่ายรูปเช็คอินนะครับ เห็นป้ายแบงคอกไหมครับ
เครื่องบินมาถ่ายอ่ะ ใช่ไงแต่เราอ่ะคนไทย
เห็นไหม พี่เขาบอกว่าต่างประเทศต้องบินมาถ่ายมาเช็คอินตรงบริเวณนี้ครับ แล้วเราคนไทยเคยมาหรือเปล่าครับ ที่นี่นะครับมีหอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับ Bangkok Art นะครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าทุกคนเขาก็มาถ่ายตรงจุดนี้กันทั้งนั้นเลยครับ แล้วทำไมเราถึงไม่ได้รูปตรงจุดนี้กับเขาสักทีครับ Hello Thailand นะครับ Hello Bangkok นะครับ Welcome อันนี้ผมก็เลาะมาเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ว้าว คลิปนี้เป็นคลิปที่ นานๆ ได้มาถ่ายทีนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามา แต่ว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศเราแล้ว เราก็รู้สึกภูมิใจใช่ไหมครับ ความสะอาดตาเมื่อก่อนขยะเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้น คนไทยไม่นิยมทิ้งขยะ ไม่เป็นที่เป็นทางแล้วครับ ผมรู้สึกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยก็จะวิ่งบ่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้คือตรงสี่แยกนะครับ ว้าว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  เห็นไหมครับ ศิลปิน ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดเนี่ยผมได้รับข่าวมาว่า เวลาพ่อยกแม่ยกหรือว่าแฟนคลับเนี่ย เวลาเขาเชียร์ศิลปินคนไหนเนี่ย เขาก็จะลงทุนมาลงโฆษณาในบิลบอร์ดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามาโชว์กันเยอะแยะไปหมด แล้วเขาก็จะมายืนดูผลงานของเขาว่า โอเคเขา cheer up ศิลปินของเขาได้อย่างไรนะครับ อันนี้อะตอมบอยสอง นะครับ อ่า เห็นไหม จังหวะผมดีแล้วล่ะครับ น้องๆเข้ามาทำกิจกรรมกันเยอะแยะไปหมดเลยครับ เด็กๆคืออนาคตของชาติครับ เด็กไทยเดี๋ยวนี้เก่งมากเลยครับ คือจะบอกจริงๆแล้วตอนนี้ผม ก็เดินถ่ายคลิปไปเรื่อยเนี่ยผมก็ยืนรอเพื่อนนะครับ เพื่อนเขาไปช้อปปิ้งอยู่ นะครับ ยังไม่มา คลิปก็ได้เวลาถึงแปดนาทีแล้วนะครับ แต่เพื่อนก็ยังมาไม่ถึง ไม่เจอเพื่อนนะครับ เห็นความเจริญของประเทศไทยไหมครับ ความสวยงาม ความทันสมัย นะครับ สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาต ปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆหากชอบนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันไหนที่ผมเลาะ มาบริเวณที่ไหนที่มันน่าสนใจ ผมก็จะถ่ายคลิปไปให้ดูกันนะครับ โอเคครับ ฮัลโหล Bangkok สวัสดีครับ